จำน้องคนสวยคนนี้ได้ไหมครับ ที่เธอบอกเธออยากได้ท่อ เอช เค เอ แล้ววันนี้เธอก็กลับมาอีกครั้ง และเราก็รอเหมือนเดิม
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
และแล้วเธอก็มา เออ ใช่คนเดียวกันปะนี่ฮะอันนี้แม่เขา เธอบอกเธออยากได้ล้อลายใหม่ แต่เราอยากได้ลายของเธอ <laughs> รู้สึกแปลกๆแฮะ เธอบอกว่าล้อลายเก่ามันสว่างไปนิดหนึ่ง เราจัดแบบดุๆให้เลย แซด อี สี่สิบ สี ดี จี เอ็ม ล้อ Flow Forming น้ำหนักเบางาน เอ็น เค เริ่มแรกเราก็ทำการถอดยางเก่าออกมา พร้อมกับยัดยางเก่าเข้าไปที่แม็กใหม่ เติมลมยางใหม่เข้าไปที่แม็กใหม่ในยางเก่า ทำการถ่วงล้อแม็กใหม่ที่โอบรัดด้วยยางเก่า เธอบอกว่าต้องรบกวนพี่ดึกตลอดเลย ไม่เป็นไรครับ เราดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดเงิน เมื่อประกอบล้อเสร็จแล้วก็ทำการเช็ดยางให้เรียบแปะเธอเพิ่มเติมความโดดเด่นด้วยฮับส้ม เธอบอกว่าสีนี้เธอชอบใจหลายสู ถ้าเธอชอบเราก็ดีใจ ก่อนกลับเราขอถ่ายรูปเธอไว้ได้ไหม เราไม่ได้เอารูปไปทำอะไรหรอก เราก็ปริ้นให้